สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้คุณครูศศินิภามาพบกับนักเรียนในชั่วโมงวิชานาฏศิลป์ วันนี้จะมา สอนเรื่องคุณค่าของนาฏศิลป์ไทย ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปฟังกันเลยค่ะ คุณค่าของนาฏศิลป์ไทย นาฏศิลป์ไทยนั้นหมายถึงศิลปะการแสดงประกอบดนตรี เช่น ฟ้อน รำ ระบำ โขน หรือความรู้ แบบแผนของการฟ้อนรำ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของความเชื่อนิสัยใจคอของคนในท้องถิ่นนั้นๆ หรือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น โดยความประณีตงดงาม เพื่อให้เกิดความบันเทิง อันโน้มน้าวอารมณ์และความรู้สึก ของผู้ชมให้คล้อยตามโดยอาศัยการบรรเลงเพลง และการขับร้องเข้า ร่วมด้วยนะคะ เรามาเรียนรู้คุณค่าของนาฏศิลป์ไทยกันเลยค่ะ คุณค่าของนาฏศิลป์ไทย ข้อที่ 1 คุณค่าของนาฏศิลป์ไทยจะให้ความ รู้ในด้านของความเพลิดเพลิน บันเทิงใจต่อผู้ชม 2. ให้คุณค่าด้านการอนุรักษ์ และเผยแพร่ เพราะเป็นศิลปะการแสดงที่เป็นมรดกของชาติ ให้คงอยู่สืบไป 3. ให้คุณค่าด้านพิธีกรรม เพราะมีการแสดงนาฏศิลป์ในงานพิธีต่างๆ เช่น รำอวยพร หรือการแสดงเกี่ยวกับความเชื่อ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น เซิ้งบั้งไฟ เป็นการฟ้อนรำประกอบของงานแห่บั้งไฟเพื่อบูชาพระยาเถร ให้บันดาลฝนตก 4. ให้คุณค่าด้านความรู้เกี่ยวกับวรรณคดีไทย และการแสดงนาฏศิลป์บางชุด เป็นการแสดงที่ใช้ประกอบละครวรรณคดีไทยต่างๆ จึงให้ได้รับความรู้ วรรณคดีไทยไปด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนกับเนื้อหาเรื่องคุณค่าของนาฏศิลป์ไทย นักเรียนคงจะเข้าใจแล้วก็นักเรียนควรที่จะศึกษาเพิ่มเติมนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ คุณครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนได้มีคะแนนในวิชานาฏศิลป์มากขึ้นด้วยนะคะ ค่ะคุณครูให้นักเรียนนะคะทำแผนผังความคิดคุณค่าของนาฏศิลป์ไทยนั่นเองค่ะทำในกระดาษ A4 นะคะทำในรูปแบบ Mind Mapping นั่นเอง และสำหรับการส่งงานนะคะ ก็ส่งในราย ชั้นของชั้นป .5 นะคะนักเรียน เขียนชื่อเลขที่ให้เรียบร้อย ตกแต่งให้สวยงาม และอย่าลืมค่ะ ระบายสีด้วยนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้คุณครูพี่เจี๊ยบนะคะ หรือคุณครูศศินิภาต้องขอลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่กับ EP ที่ 3 จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ติดตาม ในช่วงเวลาต่อไปได้เลยนะคะ